ไปแล้วนะครับ
โอเค
เรียกว่ามาสื่อสาร
สาธุ ต้องสาธุด้วยนะสาธุ เหมือนเส้นผมเลยนะ โอเคครับตอนนี้พระธาตุก็มาถึงอาจารย์อ๊อดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะใช้ scanning electron microscope นะใช้ SEM นะฮะ ผมรู้ผลตอนเที่ยงแหละโอเค แล้วเขาให้เปิดไหม
เปิดได้เลยครับ
เปิดได้เลยใช่ไหมอ๋อโอเค
ครับ
ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าพระธาตุคืออะไรกันแน่นะครับโอเคเชิญนั่งครับเชิญครับ
เดี๋ยวรอ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้นมา
ขออนุญาตนะครับ
สาธุ amino acid ไนโตรเจนไฮโดรคาร์บอนซัลเฟอร์แล้วก็ไนโตรเจนจบ
อืม
น่าเป็นอย่างไรมีเม็ดอะไรไหมเดี๋ยวลองดูหน่อย
เหมือนจะเป็นโคนผมหรือเปล่าครับเป็นขาวๆลาก
ขาว
ลองเอาสักชิ้นก็ได้ครับ
ชิ้นนี่เป็นเกล็ดๆใสๆไหม
อืม
เกล็ดสีชมพูมีป่ะ
สีชมพูไม่มีนะครับเป็นขาวๆเป็นผงขาวๆครับ
ไม่มีนะ โอเคโอเค ตอนนี้เจอเป็นเม็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออยู่ด้านในเหรอเป็นสีอะไร
เป็นก้อนกลมๆสีส้ม
สีส้มๆโอเคเดี๋ยวดู เป็นโลหะหรือเป็นพลาสติก
ๆครับ
ถ้าพระธาตุมันต้องเป็นพวกสารอินอ
ครับมีออร์แกนิกครับ
เป็นแคลเซียมมีออร์แกนิกปนหน่อยๆเดี๋ยวตัวนี้ก็รู้แล้ว อันนี้เจอหนึ่งเม็ดเหรอ
เจอ1 เม็ดครับมี1 เม็ดกลิ้งอยู่
แล้วก็มีเส้นผมด้วยนะ
ครับ
โอเคโอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวลองดู
ไปลงแล้ว
อ๋อนี่ไงใช่ไหมตัวนี้นะ
ใช่ครับ
เป็นเม็ดกลม อันนี้น่าจะเป็นพระธาตุเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวลองไปดูว่ามันคืออะไรเนาะ ครับก็เฉลยนะฮะว่าพระธาตุคืออะไรบ้างนะครับที่เจอในนั้นมี3อย่างในพระอบนะฮะก็คือรังแคอันนี้ไม่ต้องตรวจนะฮะเป็นแว็กซ์นะครับแล้วก็เม็ดกลมๆแล้วก็เส้นผมนะครับเดี๋ยวตามเข้ามานะฮะว่าเส้นผมเนี่ย มันคือเส้นผมจริงไหมเดี๋ยวดูเส้นผมก่อนนะครับตัวนี้นะตัวนี้ดูตัวนี้ลักษณะของเส้นผมนะครับ ก็ชัดเจนนะครับก็คือเส้นผมจริงๆนะฮะเดี๋ยวมาดู element ของเส้นผมนิดนึงนะครับก็จะมีองค์ประกอบหลักนะฮะก็จะเป็นพวก amino acid นะครับก็จะมีทั้งตัว คาร์บอนิลนะฮะแล้วก็ N นะฮะตัวนี้ก็คือ amino acid นะซึ่งมีองค์ประกอบของซัลเฟอร์อยู่ด้วยนะฮะของ ฮิสเตอีนนะครับซึ่งเป็น pattern หลักของเส้นผมเลยนะครับก็คือ amino acid C O N นะครับแล้วก็มีซัลเฟอร์อยู่นะครับอันนี้ก็คือสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ของธาตุนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ สรุปได้ชัดเจนว่า สามสิ่งนะอันแรกไปแล้วก็คือแว็กซ์ใช่ไหมฮะแว็กซ์อันที่สองเส้นผมซึ่งไม่รู้ของใครของหลวงพ่อหรือเปล่าไม่รู้นะครับมาดูเม็ดกลมๆครับกระโดดเข้ามาฮะเม็ดกลมๆเม็ดกลมๆนะฮะเม็ดกลมๆรูปนี้ตัวนี้อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอยู่ที่890ไมโครเมตรนะครับ เป็นลักษณะเม็ดกลมๆสีแดงออกเหลืองส้มนะครับ แผนมาตรงนี้นะครับพอมาดู element ดูนะฮะว่าเจออะไรบ้างนะครับ มีซัลเฟอร์เป็นองค์ประกอบหลักมีโซเดียมออกซิเจนคาร์บอนิลนะครับแล้วก็กลุ่มซิลิคอนเนี่ย เจอนิดหน่อยใช่ไหมเจอนิดหน่อยนะครับแต่โซเดียมเนี่ย เยอะเลยนะฮะโซเดียม นะฮะแล้วก็ซัลเฟอร์เยอะเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นเม็ดสีแดงๆนะฮะเม็ดสีแดงๆเดี๋ยวเฉลยนะตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า โซเดียมซัลไฟด์นะครับเป็นเกลือของโคลีซัลไฟด์ซึ่งมีลักษณะเป็นเม็ดกลมๆสีเหลืองส้มออกแดงเหมือนกันเด๊ะนะฮะเป็น pattern หลัก ของ โซเดียมซัลไฟด์นะครับเขาเรียกว่าเกลือของโคลีซัลไฟด์ซึ่งเป็นเม็ดพลาสติกเรซินที่ใช้ในปิโตรเคมี ไม่มีอะไรมากมายครับและตัว โซเดียมซัลไฟด์ไม่สามารถเปลี่ยนไปเป็นเส้นผมได้และเส้นผมไม่สามารถเปลี่ยนเป็นโพลีซัลไฟด์ได้คนละเรื่องเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วพระธาตุนี้คือแหกตาครับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับบริษัท ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับกับบริษัทโคแอคนะที่ให้ความอนุเคราะห์ Facility เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ Scanning Electron Microscope ของ Hitachi นะฮะเป็น EDX Detector นะฮะซึ่งสามารถที่จะวิเคราะห์ความละเอียดสูงแล้วก็สามารถที่จะดูองค์ประกอบของธาตุเคมีที่อยู่ในนั้นได้ทำให้วันนี้เราได้เฉลยว่า พระธาตุแหกตาคือเม็ดโพลิเมอร์และเส้นผมของใครไม่รู้ที่มากไปกว่านั้นคือใส่รังแคมาด้วย3อย่าง สวัสดีครับ